เนื้อหาในคลิปนี้จะสรุป volume สาม chapter หนึ่งตั้งแต่ตอนที่หกถึงเก้าอาจจะมีการใช้คำพูดที่ไม่เหมาะสมตามสถานการณ์เพื่ออรรถรสในการเล่าเรื่อง ผู้ชมที่สมองทางความคิดนั้นน้อยกว่า สิบห้า ปีควรแยกแยะระหว่างเรื่อง ทู ดี กับความจริง หลังจากที่เซนเซกับฮิฟูมินั้นไปตามหาเด็กที่อยู่ในรายชื่อที่เป็นเด็กติดคดี และก็ต้องมาอยู่ที่ชมรมชั้นเรียนเสริม ซึ่งตอนนี้ก็จะเป็นครั้งแรกที่ทั้งหมดนั้นได้รู้จักกัน โดยที่ฮิฟูมิเนี่ยจะบอกเป้าหมายก็คือ ผ่านการทดสอบประเมินความสามารถทางวิชาการพิเศษด้วยกันทุกคน อย่ามองว่าเป็นเป้าหมายที่หนักหนา ก็แค่การสอบให้ผ่านเท่านั้น และเซนเซก็ยังจะอยู่กับพวกเราอีกด้วย โดยการสอบประเมินจะมีด้วยกันถึง สาม รอบ ถ้าเราสอบผ่านก็ไม่ต้องสอบอีกต่อไป และชมรมชั้นเรียนเสริมก็จะได้ปิดตัวลงไปเลย ส่วนหน้าที่ของฝ่ายสังคมก็คือจะช่วยดูแลให้คำปรึกษาและเช็คตารางเรียนของเธอให้ แล้วก็จะช่วยสอนเสริมในหลายๆวิชาด้วย ซึ่งในหัวศึกษาเนี่ยก็คงคิดว่านี่คือการรวมตัวกันโดยไม่ให้แต่ละคนนั้นต้องลาออก และเธอก็ไม่มีเหตุผลที่ต้องโดด ซึ่งฮิฟูมิก็เห็นด้วยแหละ แต่อาซุสะเพิ่งจะย้ายมาเรียนที่นี่ไม่นานใช่ไหมล่ะ ตอนนี้อาซุสะกำลังจะปรับตัวกับสถาบันนี้ ถ้าพยายามไปพร้อมกับเซนเซแล้วก็ เราว่าเราสามารถยุติชมรมชั้นเรียนเสริมได้ไหมไม่ช้า แต่ฮานาโกะนั้นเพิ่งรู้ว่าอาซุสะเนี่ยเพิ่งย้ายเข้ามาใหม่ โดยตามปกติแล้วไม่ค่อยมีใครย้ายเข้ามาในทรินิตี้เลย ซึ่งฮิฟูมิจะบอกว่าก็เอกสารมันเขียนไว้แบบนั้นนะเนาะแล้วแต่เธอพูดอะไรมากเกินไปหรือเปล่า ซึ่งอาซุสะจะตอบว่าไม่เป็นไร เธอก็ไม่ได้คิดจะปิดบังอยู่แล้ว ไม่ต้องกังวลหรอกก็มันเป็นเรื่องจริง ส่วนเรื่องการปรับตัวก็จะเป็นปัญหานิดนึง แต่ถ้าเรื่องพยายามเธอคงทำได้แน่นอนแหละ ส่วนฮานาโกะก็จะแซวอาซุสะนิดหน่อยว่าอาซุสะเนี่ยเหมือนแม่มดน้ำแข็งเลย แต่ก็เป็นมุมที่น่ารักดีเหมือนกัน อ่า พูดมาสักพักแล้วเหมือนผมจะลืมใครหรือเปล่า ก็ไม่น่าลืมนะ ผมล้อเล่นครับ โคฮารุเนี่ยโดนฮานาโกะแซวว่ากำลังจ้องมองว่าเธอด้วยสายตาแห่งความเกลียดชัง ส่วนโคฮารุจะโต้กลับไปว่าก็เธอรับไม่ได้นี่นา ซึ่งฮานาโกะเนี่ยถามไปว่ารับอะไรไม่ได้หรือเปล่า ซึ่งโคฮารุจะขิงไปว่าเธอเป็นสมาชิก elite ของชมรมทวงความยุติธรรม ถ้าจะบังคับให้เรียกว่ารุ่นพี่เพราะเธออายุน้อยกว่าเธอจะคงไม่ยอมด้วยอ๋อและอีกอย่างหนึ่งเธอก็อยากรีบออกจากชมรมบ้าๆบอๆนี้สักที เพราะฉะนั้นไม่ต้องทำมาเป็นสนิทกันเลยนะ หลังจากที่โคฮารุบ่นไปฮานาโกะก็พูดว่าเออมันก็จริงนี่หว่าเราไม่ต้องดูอายุกันในชมรมก็ได้เธอก็ไม่ได้ซีเรียสหรอก ซึ่งอาซุสะก็เห็นด้วยเหมือนกันว่าเออไม่ค่อยชินกับธรรมเนียมแบบนี้เท่าไหร่ อีกอย่างรวมรวมตัวกันเพื่อผลประโยชน์ของกันและกัน ไม่เห็นต้องมาแกล้งทำเป็นสนิทกันเท่าไหร่นี่หว่า เหมือนจะยังไม่จบเพราะโคฮารุจะขิงต่อว่าที่จริงแล้วเธอมีความลับบางอย่างที่เธอซ่อนไว้ ซึ่งสาเหตุที่เธอสอบไม่ผ่าน เพราะว่าเธอน่ะไปสอบข้อสอบของปีสองเพื่อได้ข้ามชั้นยังไงล่ะ ซึ่งฮานาโกะถามว่าข้ามชั้นหนอมทำไปทำไมมันทำเพื่อใครอ่ะโคฮารุตอบไปว่าทำไมอ่ะก็เธอเป็น elite ของชมรมความยุติธรรมยังไงล่ะ ซึ่งฮานาโกะเลยสวนกลับไปว่าก็เพราะอย่างนี้ไงมึงถึงสอบไม่ผ่าน เข้าใจเหรอเราสอบวัดความสามารถแบบนั้นได้ แต่ถ้ารู้ผลไปแล้วจะทุลังแต่ไปทำเพื่ออะไรล่ะ ซึ่งโคฮารุจะตอบกูว่าเงียบปากนั่นไม่ใช่สิ่งที่เธอจะบอก สิ่งที่เธอบอกก็คือเธอซ่อนพลังไว้ต่างหากล่ะ ฮะ ใช่เหรอ ครั้งหน้าเธอจะสอบข้อสอบปีหนึ่งที่เหมาะสมกับเธอ และแบบนี้คงคว้ารางวัลดีเด่นในการสอบรอบเดียว โอ้ยแม่งเอ้ย ก่อนที่จะพูดฝันไกลมากกว่านี้ฮิฟูมิเคยขอคุมกำเนิดและบอกว่าเราไม่มีการตกลงว่าจะจบจากชั้นเรียนเสริมด้วยรางวัลดีเด่น ก่อนที่อาซึสะจะบอกว่าสอบพลังตัวเองกันเหรอเธอก็สอบข้อสอบปีหนึ่งเหมือนกันนั่นแหละ เฮ้ย ไม่เห็นอยากรู้เว้ย เอาไม่ว่าเตรียมตัวจากการสอบครั้งต่อไปเลย ไม่ว่าจะชมรมชั้นเรียนเสริมหรือใครก็ได้ไหนก็เหอะ เป็นช่วงเวลาสั้นๆ แต่ก็ไม่ได้แย่เท่าไหร่ และนี่แหละกลยุทธ์ที่สมบูรณ์ของเธอไม่ต้องห่วงเชิญหรอก <laughs> งั้นก็ bye bye ละกันพยายามกันเข้าแล้วนะ พวกโง่โคฮารุไม่ได้กล่าว ซึ่งฮานาโกะจะมองว่าเออโคฮารุนี่มันพลังเหลือล้นนะ ส่วนอาซุสะก็มีความมุ่งมั่น ชักจะสนุกแล้วสิ และนับจากหลังจากนี้ชมรมชั้นเรียนเสริมก็จะมาเจอกันในห้องเรียนทุกวันหลังเลิกเรียนเพื่อเรียนพิเศษ ชั่วโมงเรียนอิสระหลังเลิกเรียนในวันต่อมาอาซุสะขอความช่วยเหลือจากฮานาโกะเนื่องจากเธอไม่เข้าใจโจทย์ข้อนี้ ซึ่งฮานาโกะก็จะบอกว่านี่มันโจทย์การแยกองค์ประกอบจำนวนเต็ม ถ้าใช้หลักการหาเลขลงตัวคงได้แต่ก็ทำแบบนี้ ซึ่งนี่ทำให้เรารู้ว่าฮานาโกะเนี่ยเป็นเด็กที่ฉลาดใช้ย่อยเลย แถมฮานาโกะเนี่ยยังถามโคฮารุว่ามีตรงไหนที่เธอไม่เข้าใจหรือเปล่า ซึ่งโคฮารุจะตอบไปว่าไม่มีอะไรหรอกเธอเข้าใจหมดทุกอย่าง แต่ฮานาโกะก็บอกว่าหน้าที่เองกำลังอ่านนะไม่ได้ออกข้อสอบนะ อาซุสะขอความช่วยเหลือจากฮานาโกะเนื่องจากเธอไม่เข้าใจความหมายของประโยคนี้ ซึ่งฮานาโกะจะบอกว่านี่เป็นวรรคแรกของโคลงโบราณถอดความได้ว่าเทพแห่งบทกลจงระบายความโกรธออกมา และอาซุสะนั้นได้ถามฮานาโกะอีกรอบ ส่วนเรื่องนี้ฮานาโกะจะตอบว่านี่เป็นการแปลภาษาโบราณ ถ้าอยากจะเข้าใจประโยคดั้งเดิมต้องเปิดพจนานุกรม ซึ่งเธอขอแป๊บหนึ่ง ซึ่งถ้าเป็นภาษาละตินเธอเข้าใจแน่นอน Gaudium et Spes นั่นคือความดีใจและความหวัง ซึ่งฮานาโกะจะเจาะลึกไปว่านี่เป็นสโลแกนของการประชุมสภาครั้งที่สอง แต่จะว่าไปแล้วอาซุสะสามารถอ่านภาษาโบราณที่เป็นภาษาละตินได้ด้วยเหรอ ซึ่งอาซุสะบอกว่าเธอเรียนมานานแล้ว ซึ่งการสอนของฮานาโกะเนี่ยฮิฟูมินั้นคอยเฝ้าดูตลอดเวลาครับ ก่อนที่เซนเซนั้นเดินเข้ามาแล้วก็บอกว่า พวกเธอนี่ช่วยกันติวดีจังเลยนะ ซึ่งฮิฟูมิได้ตอบว่าใช่ฮานาโกะช่วยพวกเราได้มาก แถมอาซุสะก็มีความมุ่งมั่นที่อยากเรียนรู้อีกด้วยซ้ำส่วนโคฮารุก็บอกว่าจะซ่อนพลังเอาไว้เออนั่นแหละ ซึ่งฮิฟูมิมองว่าเราคงสอบผ่านกันได้ง่ายๆเลยล่ะ ซึ่งได้เห็นภาพแบบนี้เธอก็โล่งใจขึ้นมาหน่อย ที่จริงแล้วเธอกังวลมากเลยล่ะ ความจริงแล้วสภาน้ำชามีคำสั่งมาว่าหากเป็นนักเรียนสอบตกตั้งแต่การสอบครั้งแรกก็ให้เข้าแคมป์ฝึกฝนตั้งแต่การสอบครั้งต่อไปได้เลย ซึ่งเซนเซก็สงสัยว่าไอ้เข้าแคมป์เหรอ เอ๊ะเดี๋ยว ไม่มีในรายละเอียดนี่หว่า ซึ่งฮิฟุมิจะตอบคุณว่ามันเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนมากถ้าสอบไม่ผ่านจนถึงรอบสุดท้ายแล้วก็ซึ่งเซนเซเลยถามไปว่าแล้วถ้าสอบไม่ผ่านล่ะซึ่งฮิฟูมินั้นจะเลือกไม่ตอบแบบนั้นเลยบอกไปว่ามันจะไม่เกิดขึ้นแน่นอนอย่าพูดเป็นลางจะดีกว่าและถ้าทุกคนมาเรียนชั้นเรียนเสริมแบบนี้กันทุกวันก็ไม่น่าจะมีปัญหาเรื่องการสอบ แต่ก็มีอยู่เรื่องหนึ่งที่ฮิฟูมิสงสัยมากที่สุดทำไมฮานาโกะถึงไม่ได้เข้าสอบจนถูกปรับให้ตกเหมือนเธอ เธอดูเรียนเก่งมากแล้วทำไมถึงมาอยู่ที่นี่และแล้ววันสอบประเมินความสามารถทางวิชาการพิเศษครั้งที่หนึ่งก็มาถึง ซึ่งเซนเซก็จะบอกกับทุกคนว่าการสอบประเมินครั้งแรกขอให้ทุกคนทำให้เต็มที่นะครั้งแรกอาจจะดูตื่นเต้นหน่อยครั้งต่อไปก็อาจจะชินชินเอ่อฮะ ใช่เหรอ โชคดีจังข้อสอบเป็นโจทย์ที่ฝึกทำมาในชั้นเรียนเสริมด้วยและแม่เจ้าข้อสอบเป็นโจทย์ที่เซนเซสอนให้กับหัวข้อที่เรียนมาเป๊ะๆออกตรงข้อสอบและเป็นโจทย์พื้นฐานที่ง่ายที่สุดในโลกซะอีกหรือว่าการสอบครั้งนี้ออกแบบเพื่อช่วยชั้นเรียนเสริมไม่สิต้องบอกว่าช่วยพวกเธอมากกว่า ในระหว่างที่ทำทำไปก็คนอื่นก็จะออกอาการอย่างโคฮารุก็จะดูเหมือนว่าจะทำได้บ้างไม่ได้บ้าง ส่วนฮานาโกะเจอจ้องอาซึสะที่กำลังฝนกระดาษคำตอบด้วยความมุ่งมั่น และนี่ก็จะประมาทไม่ได้ทุกคนพยายามเข้าตั้งใจทำข้อสอบแล้วบอกลาชมรมนี้กันเถอะ เมื่อสอบเสร็จก็ผลสอบก็ออกมาแล้วเนาะ โดยเกณฑ์ของข้อสอบนี่ก็คือแค่ได้เกินหกสิบคะแนนจากหนึ่งร้อยคะแนนก็พอแล้วแค่สอบไม่ตกก็พอแล้วอีกอย่างการสอบครั้งนี้ถือว่าเป็นการอุ่นเครื่อง และไม่ต้องรอช้าก็ประกาศผลสอบไปเลยแล้วกันฮิฟุมิเจ็ดสิบสองคะแนนซึ่งมันผ่านอยู่แล้วไอ้นี่เป็นเด็กหัวกะทิแต่การที่คุณเห็นว่าการติวอย่างดิบดีนั้นมันอาจจะทำให้ทุกคนผ่านคิดใหม่ซะอาซึสะนั้นได้สามสิบสองคะแนน ตกครับ ซึ่งฮิฟูมิก็เหวอไปว่าฮะมันตกได้ไงซึ่งอาซึสะบอกว่าอ้าวกระดาษแผ่นเดียวนี่ซึ่งฮิฟูมิก็เลยสงสัยว่าเอ้ยเดี๋ยวไม่มันไม่ใช่กระดาษแค่แผ่นเดียวนะส่วนโคฮารุสิบเอ็ดคะแนนก็ตกเหมือนกันนั่นแหละว้ายตายแล้วครับตายแล้วครับเพราะว่าอยู่คลองเตยเฮ้ยเดี๋ยวมันตกได้ไงเนี่ยพลังที่ซ่อนไว้มันไปไหนเนี่ยได้ไม่ได้ทำข้อสอบปีหนึ่งนะเฮ้ยโคฮารุไปสอบข้อสอบปีสองอีกแล้วเหรอเดี๋ยวบ้าที่ทำปีสามปะเนี่ยซึ่งโคฮารุจะบอกว่าแค่ทำผิดพลาดเองมันออกเลยยากๆนี่ฮิฟูมิจะตอบเลยว่ามันง่ายมากมันไม่เคยออกง่ายแบบนี้ซึ่งฮานาโกะก็อุ๊ยก่อนที่ฮิฟูมินั้นจะถามฮานาโกะว่าจะทำยังไงดีถ้าเราสอบไม่ผ่านกันแค่สองคนเราไปสอบรอบสองไม่ได้แต่ฮานาโกะนั้นได้สองคะแนน ฮะสองคะแนนเดี๋ยวสองคะแนนเหรอสองคะแนนจริงดิทำไงได้สองคะแนนฮะเดี๋ยวฮานาโกะดูเล่นเก่งไม่ใช่เหรอ ซึ่งฮานาโกะตอบไปว่าเธอก็เป็นดูนักเรียนแบบนั้นแหละแต่ผลสอบจริงๆอ่ะมันก็ห่วยเหมือนกันแหละก่อนที่ฮิฟูมินั้นจะบอกว่านี่รู้สึกไปเองหรือเปล่าว่าทำไมผลสอบนั้นมันไม่ถึงที่ตั้งใจกันไว้ ด้วยภาวะเครียดของฮิฟูมินั้นทำให้เธอนั้นสลบก่อนที่เซนเซนั้นจะเดินเข้ามาดูอาการแล้วบอกกับฮิฟูมิว่าให้ใจเย็นๆก่อนสรุปผลการสอบประเมินครั้งที่หนึ่งฮานาโกะไม่ผ่านอาซึสะไม่ผ่านโคฮารุไม่ผ่านฮิฟูมิผ่านเพราะฉะนั้น quest ต่อไปก็คือชมรมชั้นเรียนเสริมต้องไปเข้าแคมป์ฝึกฝน ณที่ประชุมของสภาน้ำชา ซึ่งก็มีไงศาสตร์นั้นมาคอยต้อนรับเซนเซ พร้อมกับพูดว่าคงเหนื่อยน่าดูเลยล่ะ การที่มาคุมชมรมชั้นเรียนเสริมได้เนี่ยมันดีใช่ไหม ซึ่งเธอเองก็ทราบข่าวแล้วว่าการสอบครั้งแรกคงไม่เป็นผล แต่ยังไงซะก็ยังเหลือการสอบอีกสองครั้ง อ่ะ และนี่เธอเล่นหมากรุกไว้มันเป็นงานในของเธอด้วย ซึ่งตัวเซนเซนั้นก็ได้ทำการวิเคราะห์หมากรุกที่ไงสะวางไว้ ซึ่งไงสะจะถามว่ามีตรงไหนแปลกไปหรือเปล่า สีดำเหลือแค่ king กับ queen และก็เบี้ย ส่วนสีขาวมีทั้ง king bishop เรือและก็ม้า มันดูแปลกใช่ไหมล่ะ เซนเซเลยตอบกลับไปว่า เธอเล่นอยู่คนเดียวงั้นเหรอ ซึ่งไงสะจะบอกว่าตอนนี้เธอเล่นอยู่คนเดียว พอดีมิกะที่ชอบพูดมากมันไม่อยู่ ก็เลยมีเรื่องหนึ่งอยากจะบอกกับเซนเซ แต่ว่าเซนเซเหมือนอยากจะพูดอะไรก่อน ซึ่งเซนเซก็ถามตรงๆไปเลยว่าถ้าสอบไม่ผ่านทั้งสามรอบชมรมชั้นเรียนเสริมจะเป็นยังไงอะเหรอ ซึ่งไงสะก็จะบอกกลับไปว่าคงได้ยินเรื่องนี้มาจากฮิฟูมิสินะ ซึ่งฮิฟูมิเนี่ยใจอ่อนกับเรื่องแบบนี้มาก ถึงจะเป็นจุดแข็งของเธอก็ตาม แต่ยังไงมันก็แน่นอนอยู่แล้วว่าถ้าสอบตกซ้ำแล้วซ้ำเล่า ผลลัพธ์มันก็ชัดเจนอยู่แล้วว่าต้องให้ชมรมชั้นเรียนเสริมทุกคนลาออก ซึ่งเซนเซก็จะถามไปว่าให้ลาออกแล้วยังไงต่อ ไงซาจะตอบไปว่าทรินิตี้ของเรามีกฎเรื่องการสอบตกเรื่องการพักเรียนและการไล่ออกอยู่ แต่ขั้นตอนมีเยอะและซับซ้อน จึงต้องตรวจสอบและหารือในหลายประเด็นพวกเราให้ความสำคัญในขั้นตอนไม่เหมือนกับเกเฮนาชมรมชั้นเรียนเสริมที่ถูกจัดตั้งอย่างฉุกละหุกด้วยข้อบังคับภายในที่ถูกกำหนดให้สามารถเมินกฎพวกนี้ได้ เพราะว่าใช้สิทธิ์ของชาเล่นนิดหน่อย ก่อนที่ไงซาจะบอกว่าชมรมชั้นเรียนเสริม ก่อนที่เธอนั้นจะเงียบสักพัก แล้วบอกกับเซนเซว่า มันถูกตั้งขึ้นเพื่อไล่นักเรียนออกตั้งแต่แรกยังไงล่ะ ซึ่งเซนเซเมื่อได้ยินความจริงนั้นก็เหวอไปสักพัก และถามไงซากลับไปว่าทำไมถึงทำเรื่องแบบนี้ ซึ่งไงซาก็ตอบกลับไปว่าเพราะอะไรนั้นมีคนทรยศของทรินิตี้อยู่ไงล่ะ คนทรยศเหรอ ก่อนที่ไงซาจะบอกว่ามีคนต้องการขัดขวางการทำสนธิสัญญาเอเดน หากจะทำให้คุณครูเข้าใจความหมายของสิ่งนี้ ดูเหมือนว่าเธอต้องอธิบายเกี่ยวกับสนธิสัญญาเอเดนก่อน สนธิสัญญาเอเดนเอาง่ายๆมันคือสนธิสัญญาที่จะไม่ลุกลามระหว่างทรินิตี้กับเกเฮนา จุดประสงค์ก็คือการจัดตั้งองค์กรที่เป็นกลางที่สมาชิกทุกคนของเกเฮนาและทรินิตี้สามารถเข้าร่วมได้ หากทรินิตี้เกเฮนาเกิดจะตีกันเมื่อไหร่กลุ่มที่เรียกว่าองค์กรสนธิสัญญาเอเดนจะเข้ามาแทรกแซงและระงับข้อผิดพลาดโดยอัตโนมัติ สิ่งนี้จะปกป้องให้ไม่เกิดสงครามเต็มรูปแบบระหว่างสองโรงเรียน เพราะถ้าใครทำเรือล่มทั้งสองฝ่ายก็จะจมไปด้วยกัน เอาล่ะเซนเซ ความเป็นศัตรูที่ยาวนานของทรินิตี้และเกเฮนาต่างเป็นภาระของกันและกัน สนธิสัญญาเอเดนเป็นวิธีเดียวที่จะหยุดยั้งการทำลายล้างที่ไร้ความหมายนั้นได้ และจะเป็นหนทางในการรักษาสมดุลของพลังในคิวทอส และยังเป็นทางออกที่ประธานองค์การนักเรียนเสนอไว้ด้วย ตอนนี้เธอกำลังฟื้นฟูสิ่งที่จะหายไปกับอากาศพร้อมกับการหายตัวของไปของประธานนักเรียน มันยากลำบากมากกว่าเราจะถึงจุดนี้ได้ แต่ก็ยังมีสายข่าวมารายงานว่ามีผู้คนต้องการจะขัดขวางการทำสนธิสัญญานี้ แต่เธอก็ไม่รู้ว่ามันเป็นใครเหมือนกัน เธอก็เลยหาแผนการที่ดีที่สุดในการรวบรวมผู้ต้องสงสัยทั้งหมดไว้ด้วยกัน คนทรยศอยู่ในนั้นนั่นแหละ แต่เราไม่รู้ว่าเป็นใคร เพราะฉะนั้นก็เลยใส่ตะกร้าไว้ด้วยกัน จะได้ไปทิ้งกันง่ายๆ และตะกร้าใบนั้นก็คือชมรมชั้นเรียนเสริมเนี่ยแหละ ส่วนเซนเซก็คือคนที่ทำให้ตะกร้านั้นมันใช้งานได้สะดวก ก็ต้องขอโทษด้วย ขอโทษที่ดึงเข้ามาเกี่ยวในเรื่องที่ไม่สะอาดแบบนี้ จะตำหนิเธอยังไงก็ได้ <laughs> ถ้าคิดจะหลอกใช้กัน เธอคงไม่บอกความจริงเรื่องนี้ให้กับครูหรอกมาไหมซึ่งงานศาสตร์จะบอกกับเซนเซว่าถูกต้อง เข้าใจเร็วดีเหมือนกันนะ ถ้างั้นก็คุยกันง่ายหน่อย เอาล่ะเซนเซ ช่วยหาคนทรยศในชมรมชั้นเรียนเสริมได้ไหม ซึ่งเซนเซนั้นจะยังไม่พูดอะไรตอนนี้ เธอคนนั้นกำลังหลอกใช้เซนเซและก็ทรินิตี้อยู่ พวกก่อการร้ายที่ต้องการทำลายสันติภาพไม่ใช่แค่ของเราเท่านั้น พวกเขายังชั่งน้ำหนักผลประโยชน์ของตัวเองและสันติภาพของคิวทอสด้วย การกำจัดคนทรยศในครั้งนี้มีผลอันใหญ่หลวงกับความสงบของคิวทอสหวังว่าชาเล่คงจะเข้าใจ ซึ่งเซนเซตอบว่าไม่ ครูจะจัดการในวิธีของครูเท่านั้น ซึ่งไอสายบอกว่า เอาแบบนี้จริงใช่ไหม แต่ถ้าหากการจัดการขยะเป็นเรื่องที่ยากลำบาก การทิ้งไปทั้งตะกร้าก็เป็นอีกทางออกนะ เพราะเรื่องคะแนนสอบไม่ว่ายังไง พวกเธอก็สามารถควบคุมมันได้อยู่ดี ไม่ว่าจะเปลี่ยนบรรยากาศการสอบ เปลี่ยนสนามสอบ หรือเปลี่ยนระดับความยากของข้อสอบ เธอเองก็ไม่อยากให้เกิดเรื่องแบบนี้หรอกนะ แต่ก็นะ ต้องขอโทษด้วยนะเซนเซ ต่อไปก็ขอฝากชมรมชั้นเรียนเสริมด้วย เธออยากจะบอกว่าเรื่องนี้ไม่ทำให้เซนเซเสียประโยชน์หรือได้รับความเสียหาย แต่ก็ไม่มีทางเป็นอย่างนั้นหรอก ใช่ เธอคงให้คำสัญญาง่ายๆนะไม่ได้ แต่เธอรู้ดีว่าเซนเซจะไม่ทอดทิ้งนักเรียน เธอเลยคาดเดาไม่ได้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นในอนาคต ได้แค่หวังว่าตอนจบมันจะไม่เจ็บปวด อ่ะ จะว่าไปแล้ว เธอต้องบอกเรื่องนี้ด้วย การสอบครั้งที่หนึ่งพวกเธอไม่ได้เข้าไปทำอะไรกับคะแนนนะ ทั้งหมดเป็นคะแนนจริงที่ทุกคนทำได้ หวังว่าทางออกในวิธีของเซนเซจะเป็นประโยชน์กับทรินิตี้นะ ถ้าอย่างนั้นไว้พบกันใหม่